หมุนงวงหมุนงวงหมุนงวงโอ้ อดใจไม่ไหวจริงๆแม่อืออืออือนี่นี่โอ้โหงวงจะหลุดแล้วแม่งวงจะหลุดแล้ว นี่ยกแข้งยกขาขาซ้ายขาขวาต้องสลับกัน
มาเลยจ้าสวย
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอะไรคะนี่
ครับ ตอนนี้ก็จะพาลูกสาวมายืดเส้นยืดสายนะครับทบ
ทำไมคะ
ทบทวนความจำแล้วก็เต้นคลายหนาวนะครับหลังจากที่ไม่ได้แสดง
โอ้
ไม่ได้โชว์มาเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ
อือหือนะคะ
วันนี้เราจะพาลูกสาวมายืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะครับ
อากาศก็หนาวด้วยนะคะวันนี้อากาศหนาวมากๆเลยที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
อากาศหนาวด้วยครับ พร้อมพร้อม
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
พร้อม พร้อม พร้อม
<laughs>
อ่ะพร้อมจัดไป
โอ้โห
จัดไป
โอ้โห
จัดไป
ท่าแรกท่ากวาดลานวัดนะคะพี่ๆท่านใดสะดวกทำตามก็ทำตามได้เลยนะคะ ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ไปพร้อมน้องบอกพลอยขี้ดื้อนะคะ โอ้โห <laughs> โอ้โห อือหือเพลงหมอลำมันอดใจไม่ไหวจริงๆแม่อืออืออือนี่นี่โอ้โหงวงจะหลุดแล้วแม่งวงจะหลุดแล้ว นี่ยกแข้งยกขาขาซ้ายขาขวาต้องสลับกันด้วยนะคะ โอ้โห อู้ นี่ โอ้โห นี่ยกหลังก็ได้นี่ โอ้โหยกหน้าก็ได้ยกหลังก็ได้นะคะพี่ๆ ท่านใดอยากติดต่อไปงานแสดงนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะโอ้โหรับรองนะคะจ้างพันเล่นหมื่นจ้างหมื่นเล่นแสนนะคะงานนี้ โอ้โห <laughs> อึบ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 ทำยังไงท่าอะไรนี่ โอ้โหท่ายกขาหลังพุงปลิ้นปลิ้นจ้าแม่แม่โอ้โห ยกขาหลังอีกอีนี่ โอ้โห ยกขาหน้าขาหลังม้วนขาหน้าขาหลังได้หมดเลยนะคะ นี่ โอ้โห นี่นี่นี่ขาหลังสลับขาหลังขาหน้าขาหลังได้หมดเลยนะคะ โอ้โห พุงก็จะใหญ่ๆหน่อยนะคะแม่แม่โอ้โห มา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 พร้อมพร้อม โอ้โห โอ้โห หมุนงวงหมุนงวงโอ้โหโอ้โห หมุนงวงหมุนงวงหมุนงวงโอ้ ออกกำลังกายยามเช้ากับน้องบอกพลอยขี้ดื้อกันนะคะนี่ ขาหลังให้ดูเลยขาหลังให้ดูเลย
ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย
ใส่หัวใส่หัวใส่หัวโอ้โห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  หมุนหมุนหมุน <laughs> ได้ทุกท่านะคะได้ทุกท่าให้แต่บอกนะคะ
ลืมอะไรหรือเปล่าลูกลืมอะไรหรือเปล่า
ถึงจะอ้วนไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะยกแต่ขาหลังอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้โห พาน้องมารีแลกซ์พามาออกกำลังกายนะคะ ทบทวนความทรงจำกลัวจะลืมท่า เอายังไงต่อไปท่าอะไร
ลืมท่าอะไรลืมลืมหรือเปล่า
นี่
ลืมว่าเออ
งัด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 โอ้โห ดูค่ะ สังเกตดูตรงท้องนะคะ สั่นกระเพื่อมตลอดเวลาเลย <laughs> ดูค่ะ โอ้โห งัดตักงัดก็ได้นะคะ อันนี้ท่าบริหารเอวนะคะ บริหารเอว นี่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  พุงก็จะกระเพื่อมกระเพื่อมหน่อยๆนะคะ โอ้โห โอ้โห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  ยกมือด้วยนะคะ ยกมือด้วย ยกมืออ้าปากด้วยอันนี้ ดูค่ะ โอ้โห
เอาขอท่าพิสดารอีกรอบลูก
ถ้าพิสดารยังไงถ้าพิสดารคืออะไร
อายกสองขาหน้าหมุนวงด้วยเร็ว ยกสอง
โอ้โหนี่นี่นี่
ยกสองขาหน้าหมุนวงด้วยลูกสองขาหน้า
แม่แม่ นี่
สองขาหน้าหมุนวงด้วยหมุนวง
หมุนงวง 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 ว้าว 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 โอ้โห มาฟอดลำกันเด้อจ้า ยามเสายามเสา
ท่ากวาดลานวัดก่อนท่ากวาดลานวัด
กวาดลานวัดยังไง นี่ นี่ นี่
ท่ากวาดลานวัดก่อนเอ๊
กวาดลานวัดนี่
เอาอะไรเนี่ย
ยกขาหลังให้ดูเลย
ท่ากวาดลานวัดก่อน
เอ้า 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 หมุนงวง หมุนงวง โอ้โห นี่ ทำยังไง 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 ถอย ถอย ตั้งหลักใหม่ อันนี้ อันนี้ แม่แม่ทำเป็นหรือเปล่า ทำเป็นหรือเปล่า โอ้โห
เอาเอายกสองขาหน้าแล้วยกสองขาหน้าแล้วสองขาหน้าก่อนสองขาหน้าหมุนวงด้วยหมุนวง
ยกสองขาหน้ายังไงยกสองขาหน้าอู้ โอ้โห ยกสองขาหน้า ทำยังไงอีก ทำยังไงอีก
หมุนวงด้วยหมุนวง
อ่ะแก้ตัว แก้ตัว หมุนงวงยังไง มิวมิว
เอ้ย
โอ้โห ต้องเติมอ้อยตลอดนะคะ เอาเติมกล้วยตลอด อ่ะนี่ใส่หัวแบบเบาๆ ใส่หัวแบบเด้งๆ
ครับกัน
ยังไงยังไง คิดท่าเต้นก่อน นี่ นี่ ท่าเต้น เพลงนี้มันไม่ค่อยได้อ่ะแม่ อ่ะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะ พี่ๆดูใหม่นะคะ อันนี้ โอ้โห นี่ นี่ ออกกำลังกายนะจ๊ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ยามเช้า คลายหนาวได้ด้วยนะคะ กับน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะ
ใส่หัวด้วย
อันนี้นอนใส่หัวก็ได้ เออ เก่งมากๆเลย ยังไงยกขาหน้าหรือยกขาหลังทีนี้ อันนี้ ลืมงัดแม่ ลืมงัด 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 อันนี้ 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 โอ้โห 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 อ่า ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่า อ่า รู้สึกว่าจะเหนื่อยๆแล้ว อ่า วันละห้าถึงสิบนาทีก็พอนะคะ เอ้า เอ้า ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด ยังติดลมแน่ ติดลม ติดลม <laughs> ติดลม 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 โอ้ โอ้โห นี่นี่นี่ โอ
เออ้ไป
ไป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  เตรียมตัวแสดงเตรียมตัวแสดงอีหยังนั่น ไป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 
ไปไปไป
โอ้โห น้องบ่อพลอยขี้ดื้อพามาพี่ๆมาออกกำลังกายยามเช้านะคะอ้าวยังอีกยังยังติดลมแม่แม่ว้าวไปไปครับโอ้โห ปะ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 ไอ้หยัง โอ้ยสง คุณแม่เตรียมกล้วยไว้ให้ในตะกร้านะคะสงสัยไม่ไปอ่ะ โอ้ใจเย็นๆกินทั้งตะกร้าเลยนะคะทีนี้อ่ะไม่ทันใจเทเลย
อ่ะถือตะกร้ามาด้วยปะ โอ้โหฉลาด
รู้จักเทกินเองแล้วนะคะทุกวันนี้ มาถึงจุดนี้แล้วอ่ะอ่ะกินตรงนี้ก็นั่งกินตรงนี้แหละอ่ะ
ไปแล้ว
เออพ่อถือตะกร้าไปแล้วเด้อเขาไปแล้วเด้อ ไปเข้าไปยังเสียดายอยู่มันตกสองชิ้น <laughs> ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปทีหลัง หมดแล้วลูกหมดแล้วทำยังไงดี
แน่แน่แน่
หมดแล้วนู่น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 เขาถือไว้นู่น เขาถือไว้อยู่นู่น
เอ๊ะ
เขาถือไว้อยู่นู่น ไปตามก็ได้ <laughs> ดูค่ะ ก็คือท่านใดมีกล้วยหรือว่ามีแตงโมนะคะ ไปน้องพลอยสามารถไปด้วยได้เลยนะคะพี่ๆขนมาเต็มคันรถนะคะ น้องพลอยไปด้วยเลยนะคะ <laughs> โอ้โห อะไรอีก ขอหน่อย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  ถ้าขอกล้วยนะคะถ้าขอกล้วยอะไรขอหน่อยพ่อขอหน่อยขอหน่อย โอ้โห ความน่ารักของเด็กอ้วนอันไหนอันไหนอันไหน ขอหน่อยขอหน่อย
บริหารเอวนะครับ
ขอหน่อยบริหารเอวยามเช้านะคะ อ่ะไปทำงานกัน เดินไปทำงานนะคะ ก็เดินเล่นเดินออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะวันนี้อ้าวถูหน่อยแล้วกัน ต้นตีนเป็ดขอถูหน่อยนะ ขอถูหน่อยนะ อ๋อ ขอถูหน่อยนะรู้สึกคันๆ โอ้ย ยังไงลูกฟินๆเลยใช่ไหมคะอืม อือหือ มันถูกใจเลยแม่ <laughs> ถูกใจเลย ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดร่างกายนะคะอ่ะต้นนี้ไม่เอาต้นนี้ใหม่แล้วกัน เอาถูใหม่ เออ <laughs> อืมอืม อืม ท่าแต่ละท่านะคะ อือหือ ดูค่ะ ต้นนี้ไม่ถูกใจเปลี่ยนไปต้นนั้นอีก โอ้โห สามต้นแล้วนะคะยังไม่ถูกใจเลย ไปไหนอีกนั่นไปไหนอีกนั่นเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อ <laughs> ไปไหนนาน
มามาลูกมามาเดี๋ยวตกหลุมมานี่ลูก
เออตกหลุมเด้อตกหลุมเด้อ ชอบนะคะชอบหญ้าอ่อนๆ <laughs> ไปเลยไปเลยโอ้ลมเย็นมากเลยนะคะวันนี้ หนาวโอ้ยร้อนสองวันนะคะกลับมาหนาวเย็นอีกแล้วโอ้โหสุดยอดเลย ไปไปไปถูอีกถูอีกถูอีกก่อนพ่อ มันยังไม่สะใจยังไม่หายคัน เออเห็นน้องตูบเหรอ เห็นตูบป่ะ เออเออ เออเออเออ เออเออ เขาร้องให้เขาเห็นตูบเหรอ
ไอ้รถของคนรถพ่วง
อ๋อเขาเห็นรถพ่วงเขากลัวเสียงรถพ่วงนะคะ จะกลัวเสียงไอ้รถคันใหญ่ๆรถพ่วงรถไถรถ เอ่อหกล้อสิบล้ออย่างนี้นะคะจะกลัว ไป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  ไปกันจ้า อ่ะจับมือกันไปทำงานเลย ไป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  <laughs> อืม อ้าวโอเค พ่อต้องพาไปทำงานนะคะ <laughs> หลงทางหลงทางออกยังไงออกทางไหนรู้จักทางออกหรือเปล่าโอ้ยมันคันจริงๆแม่ <laughs> ดูค่ะ โอ้โหเก็บอะไรกินต้องยกแข้งยกขาด้วยนะคะ <laughs> เอาเอาเอาเต็มที่เลยลูก เต็มที่ไปเลย โอ้โหยังไงยังไงต่อยังไงต่อโอ้โห มันคันมากมันอดใจไม่ไหว ดูค่ะ ถูกใจเหลือเกิน อ่ะ นะจะพักความน่ารักของเด็กน้อยตัวอ้วนไว้เท่านี้ก่อนนะคะฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะท่านใดอยากรับผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋าภาพวาดขนมนะคะก็ติดต่อคุณแม่ได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปกับเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย